I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
คำเตือน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมคลิปวิดีโอนี้เด็ดขาด เพราะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและไม่แนะนำให้ทำตาม คลิปวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ